สวัสดีค่ะ ดิฉันพรพันธ์สุขประเสริฐค่ะ
ค่ะ และดิฉันกัญญารัตน์พุ่มเงินนะคะ
ค่ะ พวกเราสองสาวเล่าเรื่องอีอี
สองสาวเล่าเรื่องอีอีนะคะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่งานให้บริการแก่สังคมนะคะ แล้วก็การนำความรู้ทางการนวดเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะคะ วันนี้งานนี่ครื้นเครงมากเลยนะคะแนน
ใช่ค่ะ วันนี้เราแล้วก็เพื่อนๆของพวกเราเนาะมีการเปิดบูธให้บริการวิชาการมีทั้งนวดเท้านวดคอบ่าไหล่นวดหลังแล้วก็นวดลูกประคบตามท่าเจ้าเรือนค่ะ
ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะ โอ้โห เป็นงานที่คึกคืนนะคะ นับได้ว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงชิ้นหนึ่งของรุ่น หนึ่งร้อยสิบสี่ เลยนะคะ ภายในงานเนี่ยก็จะมีแขกผู้มีเกียรตินะคะไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรานะคะ แล้วก็เป็นชมรมผู้สูงอายุค่ะ
แล้วก็ชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลนพรัตน์เนี่ยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในงานกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ
เราก็อยู่ภายในบรรยากาศภายในงานแล้วนะคะ มาเริ่มทำความรู้จักกับซุ้มแรกก่อนเลยนะคะ เป็นซุ้มอะไรคะแนน
รำสามท่ามโนราแก้เมื่อยค่ะ
ค่ะ เป็นกลุ่มที่นำความรู้นะคะในการนวดหลังนะคะ มาประยุกต์ใช้กับท่ามโนรา เอ๊ะบางคนอาจจะงงนะคะว่ามันเอามาใช้ได้ยังไง
มันมีที่มายังไงเดี๋ยวเราตามเข้าไปสัมภาษณ์เพื่อนในกลุ่มกันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณนาขวัญนะคะ คุณนาขวัญคะมีแนวคิดยังไงคะที่ได้นำเอาการรำมโนรามาประยุกต์ใช้กับการนวดหลังค่ะ
ค่ะก็มโนรานะคะก็เป็นศิลปะของเอ่อของไทยอย่างหนึ่งนะคะ โดยที่เราอะค่ะก็นำท่าของมโนรามาประยุกต์ใช้กับการนวดนะคะ โดยจะมีสามท่าหลักค่ะ นี่คือนะคะกลุ่มนวดหลังนะคะ โดยเราจะใช้สามท่ามโนราแก้เมื่อยค่ะ โดยเอ่อปกตินะคะ มโนราจะมีท่ามาตรฐาน สิบสอง ท่าค่ะ โดยกลุ่มเรานะคะได้นำมาประยุกต์ใช้ สาม ท่าค่ะ ที่สามารถใช้แก้นวดได้แก้เมื่อยได้นะคะ โดยที่ท่าแรกนะคะ ก็จะเป็นท่าแม่ลายกระหนกค่ะ นี่นะคะ เราจะมาประยุกต์ใช้โดยการที่เราอ่ะจะนวดตามแนวกระดูกสันหลังทั้งสองข้างนะคะ กดจุดนะคะ ยี่สิบห้า จุดค่ะ เพื่อคลายคลายสามารถคลายเครียดได้นะคะ ค่ะท่าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นท่าปฐมค่ะ ท่าปฐมก็คือท่านี้นะคะ โดยท่านี้นะคะ หลังจากที่เรานวดบริเวณคอแล้วนะคะ เราจะคลายคอนะคะ ขออนุญาตนะคะ อ่า อันนี้ค่ะ จะเป็นท่าปฐม จะใช้คลายคอหลังจากที่เรานวดคอเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าที่สามค่ะ ท่าที่สามนะคะ จะมีชื่อท่าว่าท่าลงฉากค่ะ อ่า ท่าลงฉากจะอย่างนี้ โดยที่ท่าลงฉากนะคะ เราก็จะใช้เพื่อคลายบริเวณหลังแล้วก็บริเวณสะสะบักนะคะ หลังจากที่เรานวดไปแล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็เป็นการเสร็จการนวดของกลุ่มเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ่อลุงชื่อปรีชาครับ
ค่ะปกติคุณลุงเอ่อมีมีอาการปวด
อ๋อส่วนใหญ่จะปวดคอ ส่วนใหญ่จะปวดที่ต้นคอ
ค่ะสำหรับปวดปวดที่ต้นคอเรามีท่าอะไรพิเศษไหมคะ
ก็จะมีถ้าเกิดปวดตรงต้นคอนะคะเราจะคือนวดบริเวณตามสันสันคอค่ะลงไปนะคะหลังจากนั้นเราก็จะกดกดนวดบริเวณตรงตรงท้ายทอยค่ะให้มีการปวดให้ให้ผ่อนคลายขึ้นนะคะ
แล้ว
คุณลุงมีความพึงพอใจยังไงในการมารับบริการในวันนี้บ้าง
อ๋อดีมากครับดีมากๆเลยนะครับคือ ลุงลุงไม่เคยนวดแต่เพิ่งมานวดที่นี่ครั้งแรกเลยก็รู้สึกว่า ไอ้เส้นที่มันตึงๆก็เบา สบายขึ้นครับ
ถ้าให้คะแนนเต็มสิบคุณลุงให้เท่าไหร่ดีคะ
ให้สิบเลยเก้านี่แหละสิบเลยสิบเลย
ขอบคุณค่ะ
มีมีอะไรมีอะไรอีกไหม
ก็ดีฮะไอเดียดีนะคิดจะดีนะ ก็
ค่ะแล้วเราก็มาถึงอีกบูธหนึ่งนะคะ
ค่ะลูกลูกประคบตามท่าเจ้าเรือนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็ ที่บูธนี้จะมีความน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราไปตามเข้าไปสัมภาษณ์เพื่อนในกลุ่มนี้เลยกันดีกว่า
ตามกันมาเลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือนวดลูกประคบนะคะ ไม่ทราบว่านวดลูกประคบของเราเนี่ยต่างจากของที่อื่นยังไงคะ
ค่ะลูกประคบของเรานะคะเป็นลูกประคบนะคะตามท่าเจ้าเรือนะคะโดยเรานะคะจะศึกษาว่าในแต่ละท่านะคะ ว่ามีมีเอ่อปัญหาในเรื่องของผิวพรรณนะคะในเรื่องอะไรบ้างค่ะยกตัวอย่างเช่นธาตุไฟนะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยนะคะเราก็จะเพิ่มใบเตยเข้าไปในลูกประคบนะคะเพื่อที่จะทำให้ผิวนะคะลดรอยรอยเหี่ยวย่นนะคะแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการประคบกันนะคะ ว่าการนวดด้วยลูกประคบเนี่ยเขามีวิธีการยังไงตามกันมาดูเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะภายในซุ้มของเราค่ะโดยนะคะเรานะคะก็จะให้ อ่านิสิตนะคะเป็นคนนวดให้กับกลุ่มตัวอย่างนะคะเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ เอ่อคนนวดก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ ตอนนี้นวดอยู่บริเวณส่วนไหน
บริเวณส่วนตั้งแต่ ขาท่อนล่างค่ะ
ค่ะ
ทีเบียค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์นะคะว่าผู้มารับบริการนะคะรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะค่ะรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่นิสิตนะคะได้มานวดในวันนี้ค่ะ
นวดดีมาก นวดดีจังที
รู้สึกผ่อนคลายไหมคะ
คลายดีเส้นคลายดี
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณผู้รับบริการนะคะ เดี๋ยวไปดูท่านอื่นกันเลยนะคะ ค่ะ
เนี่ยพอมานวดเก่งนะเก่ง
ค่ะเดี๋ยวคุณนุชนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะที่นิสิตนะคะได้มา
แล้วก็ อะไร จากที่เสียวๆมันก็ค่อยชั่ว เก่งนะเก่ง
รู้สึกยังไงบ้างคะผู้ประคบ ก็รู้สึกมีความสุขค่ะและที่ทำให้คุณลุงนะคะหายปวดเมื่อยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับซุ้มของเรานะคะ ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะ แล้วก็ความเต็มใจของนิสิตนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกประคบนะคะตามท่าเจ้าเลยนะคะ โดยเราจะแบ่งสีนะคะ ออกเป็นถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็นธาตุลมนะคะ สีแดงก็จะเป็นธาตุไฟค่ะ สีฟ้านะคะก็จะเป็นธาตุน้ำค่ะ แล้วก็จะมีสีเหลืองนะคะ เป็นธาตุดินค่ะ ค่ะ เราก็จะนำลูกประคบนี้นะคะ มาใส่บริเวณหม้อนึ่งนะคะ เพื่อที่จะนำไปประคบค่ะ วิธีการนะคะ เราก็จะหยิบลูกประคบออกมานะคะ แล้วก็นำมาใส่ผ้านะคะ แล้วนำไปประคบให้กับผู้มารับบริการค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับในการนวดลูกประคบนี่มีข้อห้ามยังไงไหมคะ หรือว่านวดได้ทุกเพศทุกวัยคะ
ค่ะก็สำหรับนวดลูกประคบนะคะ ก็จะมีข้อห้ามคือ สมมติว่าผู้มารับบริการนะคะ มีแผลนะคะ เราก็จะหลีกเลี่ยงในการนวดลูกประคบบริเวณนั้นค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ เราก็จะต้องปรับอุณหภูมินะคะให้เอ่อเหมาะสมนะคะสำหรับผู้ผู้ผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับเบาหวานนะคะ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านนะคะ มานวดที่บูธลูกประคบกันเยอะๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่กลุ่มนวดเท้าสาวนพรัตน์นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ กลุ่มนี้มีความสนใจมากๆเลยเนาะเพราะว่าเห็นว่าเพื่อนๆเนี่ยได้คิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาใหม่เป็นของตัวเองเลย
คิดค้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ นั่นก็คืออะไรคะ
แป้งห้าสหายคลายเมื่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทราบรายละเอียดจากเพื่อนๆประจำกลุ่มกันเลยค่ะตามไปเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับนวัตกรรมของกลุ่มนวดเท้าสาวนพรัตน์นี่มีนวัตกรรมคืออะไรคะ
ค่ะวันนี้นะคะเรามีสินค้ามานำเสนอนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคิดค้นขึ้นเองนะคะ เป็นแป้งห้าสหายคลายเมื่อยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีส่วนผสมหลักด้วยกันนะคะ คือ
ห้าอย่างค่ะห้าสหายเนี่ยนะคะก็คือขมิ้นอ้อยขมิ้นอ้อยขมิ้นชันไพลพิมเสนแล้วก็การบูรค่ะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะก็จะสามารถคลายเมื่อยได้ทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็อย่างบางตัวนะคะ เช่นการบูรยังมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้ออ่อนๆได้อีกค่ะ
ตรงนี้นะคะเราจะใช้แป้งห้าสหายนะคะ ใช้คู่กับน้ำมันนวดของเรานะคะ ซึ่งเดิมทีนะคะ แป้งของเรานะคะจะเป็นแป้งธรรมดานะคะ ซึ่งไม่มีคุณสมบัติคลายเมื่อยนะคะ ตรงนี้เราได้เล็งเห็นนะคะว่าขั้นตอนนี้เราสามารถที่จะส่งเสริมคุณค่าให้กับผู้รับบริการได้ นะคะ เราจึงใส่สมุนไพรลงไปนะคะ แล้วก็กลุ่มของเรานะคะ ตรงนี้ นอกจากมีตัวช่วยในการผ่อนคลายนะคะ เรายังมีศาสตร์การนวดของเรานะคะ ก็จะมีท่าแต่ละท่านะคะ อย่างเช่นอ่ะอย่างอย่างอันนี้นะคะ
ก็จะเป็นการปั่นตะตุ่มค่ะ
กำลัง ค่ะเพื่อผ่อนคลายข้อนะคะ
ซึ่ง
ค่ะ เราจะทำการวอร์มนะคะ วอร์มเท้าก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการนวดในลำดับถัดไปนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ อย่างท่านี้นะคะ เป็นการลงน้ำมันแล้วนะคะ เราจะใช้ เอ่อเขาเรียกว่ามะเงกนะคะ ของมือเราเนี่ยค่ะ ใช้ในการกดไล่นะคะ ไล่ไล่ลมไล่เลือดนะคะ ทำการผ่อนคลายนะคะ แต่ละท่านะคะเราจะใช้เวลาประมาณ เอ่อ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมีการนวดขาเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ ซึ่งนอกจากแป้งแล้วนะคะกลุ่มเรานะคะก็ยังมีน้ำมันนะคะ น้ำมันอันนี้นะคะ เป็นน้ำมันที่เราทำเองค่ะ น้ำมันส่วนประกอบนะคะ ก็จะมีน้ำมันมะกอกค่ะ แล้วก็มีหัวครีมนะคะ ซึ่งเรานำมาตีแล้วก็ผสมกันค่ะ นอกจากน้ำมันอันนี้นะคะ จะช่วยลดแรงเสียดสีระหว่างมือผู้นวดกับผู้นวดแล้วนะคะยังจะช่วยทำให้เป็นการผลัดเซลล์ผิวด้วยค่ะ อย่างถ้าเกิดนวดเสร็จไปข้างนึงแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าไข่ข้างนึงเนี่ยขาวกว่าอีกข้างนึงเลยค่ะ ก็เหมือนกับว่าประโยชน์หลักของเราเนี่ยนะคะ ก็คือการนวดผ่อนคลายแต่ประโยชน์ที่เราได้มาเพิ่มเติมก็คือเหมือนได้เป็นการสปาผิวค่ะเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณได้ด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็มีจำกลุ่มเรานะคะ ก็จะเป็นการกดจุดค่ะ ซึ่งเป็นจุดไคลแม็กซ์ของการนวดเท้านะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะยังยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะคะรออีกสักครู่ค่ะซึ่ง
อันนี้นะคะจะเป็นไม้กดจุดของเรานะคะ เราจะใช้ปลายด้านที่เล็กนะคะทำการกดลงไปบนจุดของเรานะคะ ก็จะมีให้ดูนะคะทางโปสเตอร์ด้านหน้าของกลุ่มเรานะคะซึ่งเป็นซึ่งเป็นแต่ละจุดที่สัมพันธ์กับอวัยวะส่วนต่างๆนะคะ ซึ่งผู้นวดของเราเนี่ยจะได้รับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีค่ะ จนชำนาญนะคะทราบว่าต้อง กดจุดไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะซึ่งซึ่งความสัมพันธ์นะคะของอวัยวะในร่างกายเนี่ยค่ะยังยกตัวอย่างเช่นบริเวณอุ้งเท้านะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์กับบริเวณอัณฑะมดลูกรังไข่เนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นบริเวณปลายนิ้วนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับไซนัสค่ะ เป็นต่อมใต้สมองส่วนหน้าค่ะ ซึ่งแต่ละจุดนะคะจะสัมพันธ์กับอวัยวะในร่างกาย ถ้าเกิดว่าจุดใดเนี่ยนะคะ มีการกดและมีความรู้สึกรู้สึกเจ็บหรือว่ามีความรู้สึกมากขึ้นเนี่ยค่ะก็คือว่าจุดนั้นเริ่มมีปัญหาเริ่มมีการสะท้อนกลับของจุดนั้นมากขึ้นค่ะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ฟังความรู้สึกของผู้มารับบริการนะคะ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะไม่ทราบชื่ออะไรคะ
วัตบาลีลา
ค่ะอ่าวันนี้มามานวดฝ่าเท้าอะค่ะ คือว่าตั้งใจมานวดฝ่าเท้าโดยเฉพาะเลยหรือเปล่าคะ
เปล่าชักชวนมา
อ๋อค่ะ แล้วเคยนวดที่ไหนมาก่อนไหมคะนวดฝ่าเท้าค่ะ
ไม่เคย
แล้วตอนนี้นวดเอ่อรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ มันก็ มันก็หายเมื่อยดีค่ะ
ก่อนที่มานวดนี่มีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อการปวดเมื่อยเท้าอะไรอย่างนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่มีมีแต่ข้อเข่าเลื่อนข้อเข่าเคลื่อน
ต้องการผ่อนคลายนะคะเอ่อความพึงพอใจในการรับบริการวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เขาก็ทำได้เก่งอะนะ <laughs> ทำได้เก่งอ่ะ ก็หายเมื่อยดี นะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะคะพวกเราอยู่ที่บูธของกลุ่มอะไรคะแนน
คอบ่าไหล่นั่นเองค่ะ
ค่ะเป็นการนวดคอบ่าไหล่นะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามกันนะคะว่ากลุ่มผู้นวดคอบ่าไหล่เนี่ยเขามีนวัตกรรมอะไรมาแข่งกับคนอื่นนะคะ เดี๋ยวเชิญมาถามผู้รู้เลยค่ะ ไม่ทราบว่ากลุ่มนวดคอบ่าไหล่เนี่ยมีนวัตกรรมอะไรคะ
ค่ะเป็นถุงมือลูกเด้งสมุนไพรค่ะ โดยถุงมือลูกเด้งสมุนไพรนี้นะคะ เกิดจากการที่เราเรียนนวดคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็ต่อยอดคิดถึงภูมิปัญญาไทยนะคะ คือว่าในการนวดคอบ่าไหล่เนี่ยเราจะใช้แรงจากนิ้วโป้งนะคะ ในการเป็นการกดจุดนวดนะคะ เราก็เลยคิดถึงว่า อุปกรณ์ที่จะใช้ในการนวดเนี่ยทำให้แรงเนี่ยไปถึงกล้ามเนื้อของผู้รับบริการมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเราก็นึกถึงลูกเด้งค่ะ โดยทำใช้ลูกเด้งนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการจุดลงไปที่กล้ามเนื้อของผู้รับบริการนะคะ ซึ่งจะทำให้ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็อาการปวดเมื่อยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีซองสมุนไพรอยู่ที่ฝ่ามือด้วยนะคะ ซึ่งซองสมุนไพรเนี่ยจะประกอบไปด้วย ค่ะ โดยซองสมุนไพรนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยไพลนะคะ เกลือค่ะ ผิวมะกรูด แล้วก็การบูนค่ะ ซึ่งไพลเนี่ยจะช่วยในช่วยคลายปวดเมื่อยนะคะ ผิวมะกรูดนะคะ จะช่วยอาการปวดบริเวณข้อนะคะ แล้วก็เกลือจะช่วยทำให้สมุนไพรเนี่ยซึมผ่านเข้าผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ การบูนก็ช่วยในการปวดเมื่อยนะคะ โดยนะคะ สมุนไพรเนี่ยจะนึ่งแล้วก็อยู่บริเวณฝ่ามือนะคะ จะทำให้ซึมซาบเข้าผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะสำหรับถุงมือที่เราใช้นะคะ เราจะเห็นว่าบริเวณนิ้วโป้งนี้จะเป็นส่วนที่เราใส่ลูกเด้งไว้นะคะ จะใช้ในการ นวดจุดบริเวณต่างๆนะคะ จะทำให้แรงเนี่ยลงไปถึงกล้ามเนื้อหรือว่าผิวของผู้รับบริการมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ จะช่วยในการผ่อนคลายได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็คลายกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นค่ะ สำหรับการนวดวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ ดีมากเลยค่ะ ถุงสมุนไพรดีไหมคะแบบ สมุนไพรค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
นะคะพวกเราสองสาวเล่าเรื่องอีอีต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ
ค่ะ แล้วพบกับพวกเราสองสาวแล้วก็เพื่อนๆของพวกเรารุ่น หนึ่งร้อยสิบสี่ ในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับวันนี้
วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย